สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง REACTION ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับก็จะมา REACTION ตัวอย่างแรกท่าแร่ โอ้โห Official Teaser นะครับผมมาแล้วครับกับหนังสยองขวัญเรื่องใหม่อีกหนึ่งเรื่องของปีนี้จากพี่คุ้ยทวีวัฒน์นะครับผมโอ้โหบอกได้ว่าเรื่องนี้เราได้ดูหนังพี่คุ้ยถึง 2 เรื่องด้วยกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น วิญญาณเลขที่ 13 Attack 13 แล้วก็รวมถึงท่าแร่เรื่องนี้ด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่า เป็นหนังเรื่องที่เฝ้าติดตามรอคอยมากมากบวกกับนักแสดงโอ้โหมากหน้าหลายตาทั้งนั้นก็รอดูครับว่าเนื้อเรื่องจะเข้มข้นขนาดไหนและจะสยองมากขนาดไหนไปชมพร้อมๆกับผมนะครับกับตัวอย่างแรกท่าแร่ครับ
ข้าแต่อัครเทวดา
โอ้
มิคาเอลโปรดปกป้องเรา
โห
ปีศาจ มันใช้ทุกวิถีทาง ที่ล่อลวงเราให้ไปสู่ความมืดมิด จนในที่สุด เราลืมไปแล้วว่า แท้จริงแล้ว เราอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าเสมอ เธอจงเป็นแสงสว่าง จงนำพวกเขากลับมา ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
ท่าแร่ The Exorcist โอ้โห น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับถึงแม้ว่าในตัวอย่างนี้เนี่ยเรายังไม่ได้รู้เส้นเรื่องอะไรมากมายแต่ แค่เห็นว่ามีพี่คุ้ยกำกับเนี่ยบวกกับนักแสดงอย่างพี่เจมส์จีมีพี่มีนพี่แพรวามีพี่เชษองอาจคุณเอกธเนศผมก็รับประกันได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะสนุกสยองขนพองและอาจจะมีความมันอยู่ในเรื่องนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยตัวพี่เจมส์จิน่าจะเป็นเหมือนบาทหลวงที่จะคอยมาปราบผีหรือปีศาจร้ายที่ท่าแร่ในจังหวัดสกลนครเห็นมีคนบอกว่าเฮ้ยชุมชนท่าแร่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโรมันคาทอลิกมีบาทหลวงที่คอยปราบผีอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมโห น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็รอดูครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรแต่เท่าที่เห็นนะตอนนี้เนี่ยเฮ้ยมันมีความน่าสนใจขึ้นมาบ้างนิดนึงและนิดนึงและอีกนิดนึงนะครับผม ก็รอดูเขาว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแต่เห็นชื่อว่าพี่คุ้ยทวีวัฒน์น่าจะรับประกันได้อยู่นะครับผม 7 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์รอติดตามให้ดีนะครับจบไปแล้วครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เธอจงเป็นแสงสว่าง จงนำพวกเขากลับมา ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง อาเมน